5 กรกฎาคม 67
นี่ทุกคน <coughs> ใครสนใจกล่องสุ่มทักมาได้นะ นี่ใน YouTube นะจ๊ะ แต่พี่คะมันจะสั่งซื้อไม่ไง มันจะสั่งซื้อยังไงไม่ต้องห่วงจ้า เพราะว่าเรามีเบอร์จ้า เดี๋ยวโทร 0949725554 และ QR code เนี่ยไม่ต้องสแกนนะจ๊ะ เพราะว่า QR code เนี่ยไม่ใช่จ้ะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะ 15 บาท 15 บาทเอง แต่วันนี้มีโปรนะจ๊ะ แต่วันนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งจ้า ก็จะไม่ใช่ 15 บาทนะจ๊ะ ล้อเล่น <laughs> ไม่ใช่ 15 บาทจ้ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ 15 บาทนะคะ แต่เป็น 120 120 จ้า วันนี้นะจ๊ะ มีโปรเลยกลายเป็น 100 จ้า 100 บาทแล้วจ้า ไม่ใช่120ละจ้า เป็น100 บาทจ้า ถ้าใคร อ่ะอยากได้กล่องสุ่ม นะจ๊ะ เชิญกันได้เลยจ้า เชิญเลยจ้า นี่กล่องสุ่มจ้า พูดเลยนะ ถ้าใครอยากได้สั่งเลยจ้า กล่องสุ่มข้างในนะ มีของดีแน่นอน และยังมีของอื่นๆอีกมากมาย <coughs> นี่ ได้อะไรบอกกันด้วยนะ นี่ใครอยากให้พี่ทำกล่องสุ่มอีก หรืออะไรอีกจัดให้เลยนะ นี่นั่นละข้างในอ่ะ เดี๋ยวบอกเลยว่าคืออะไร จะมีการ์ด Roblox แล้วก็จะมีการ์ดแล้วก็จะมีอะไรอีกมากมาย มีการ์ด Roblox มีสติกเกอร์สติกเกอร์อยู่นะ การ์ด Roblox ก็แค่อันเดียว ขอโทษด้วยนะ นี่ สั่งซื้อกันได้นะ อุดหนุนกันด้วยนะ ถ้าใครอยากได้อ่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย